นะฮะกลมกล่อม ไส้อั่วไก่ประดูหางดำแล้วไส้อั่ว หมูป่าสิบสามกะรัตไปแล้วนะฮะต่อไป น้ำพริกตาแดง นะฮะซึ่งจะมีสองอย่างนะก็ มันก็ค่อนข้างจะต้องจัดการยากหน่อยนึงนะครับ นะครับคือ สมัยเด็กๆเนี่ยเขาประยุกต์เขาใช้ น้ำพริกตาแดงแล้วก็มีแค่หมูอันนี้เป็นแค่หมูยัง นะครับ อันนี้ก็จะได้รสชาติเห็นแบบหนึ่งนะครับจากซูชิทั่วไป เป็นซูชิหน้าน้ำพริกตาแดงแค่หมู นะครับอันนี้ก็ซูชิ ทั้งกรอบทั้งเผ็ด เข้มข้นนะครับ อร่อยมากๆนะครับ
ลองลองลองแบ๊ได้ก็จะหมายถึงว่าเอาเข้าเข้าปั้น
อ๋อถ้าเอา
อ่า
เยอะเยอะเยอะ เออ <laughs> กรุบกรับกรุบกรับ
ว่านะของอันเนอะของอันเนอะได้
อร่อย ลำแต่แต่ <laughs> แต่ก็ได้ครับ
บอกเขาจำเนาะเอาใส่เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไป
มันจะได้งามๆหน่อย
จะขอดูโมกที่มันแบบอันนี้นะ
เดี๋ยวไปเสิร์ฟพุ่น อาซูชิ นะฮะเป็นซูชิ ไส้อั่ว นะฮะก็วันนี้ก็จะ มีซูชิไส้อั่วหมูป่าแล้วก็ซูชิไส้อั่วไก่ประดูหางดำ ให้ พ่อแม่พี่น้องนักท่องเที่ยวคนที่แขกไปใครมาที่มาเที่ยวแถว แม่แตงหรือสายใบที่จะไปปลายนะฮะผ่านเส้นนี้เป็นหลักนะครับก็เราจะเอา ไส้อั่ว ซูชินะฮะนะครับมาบริการมาจำหน่ายใจชิมให้กับพ่อแม่พี่น้อง แล้วมา